วันนี้เราจะมาเปิดร้านสะดวกซักกันนะครับ วางมาแล้วมีคนมาซักแล้วมีคนมาซักแล้วให้ตายเหอะ แล้วเพลงก็โคตรชิลเลย <laughs> วางแล้วรีดโอ้เตารีดอุ้ยอย่างชอบเลยครับต้องมาพับเสื้อผ้าด้วยเหรอวะเนี่ยอ๋อแค่ขึ้นลงซ้ายขวาโอเคนี่ไงหมายเลข1มาใช่แล้วครับคุณลูกค้าครับ โอ้ยเหนื่อยวันนี้ได้มา160ครับเราจะเปิดร้านเครื่องซักหย่อนเหรียญกันนะทุกคนนะจะไปซื้อมือสองร้านไหนมาเนี่ยอ๋อต้องวางในนี้หรอนี่มาแล้วนี่ไงหุยหุยหุยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้กี่บาทเฮ้ยตู้ละ2 บาทพื้นลื่นมันลื่นตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง นะโม นั่งสวดให้มันเสร็จหรือยังไงมีเสื้อผ้าที่ถูกทิ้งไว้ทิ้งไว้ยังไงอะซักแล้วไม่เอากลับอย่างนี้หรอเฮ้ยคุณลูกค้าเดี๋ยวกลับมาก่อนคุณลูกค้าลืมเสื้อในสีชมพูด้วย <laughs> มีคนสูบบุหรี่อยู่ใกล้ร้านไหนใครสูบบุหรี่วะ ตีหรอไม่ต้องกลับมาใกล้ร้านกูเลยเฮ้ยเดสโก <laughs> เดสโกมาซื้อน้ำยาซักผ้า <laughs> เฮ้ยอาจารย์โกโจงมาไงเนี่ย <laughs> กูต้องตกใจอะไรก่อนเนี่ยตอนนี้คือมันว่างขนาดนั้นกันเลย <laughs> กูน่าเปิดยิมข้างๆมากเลยถึงขั้นเข้าไปในออฟฟิศได้เลยเหรอมานั่งดูหนังโป๊อะไรเนี่ยไปโอ้ยมึงเข้าไปทำไมเนี่ยลูกค้าโอ้ฉันติดหวังว่าจะไม่มีใครทำอะไรไม่ดีกับฉันนะช่วยลูกค้าด้วยความรัก
ลูกค้าแพ้เสียงในหัว
ลูกค้าแพ้เสียงในหัว